Blackpink จ่อ Comeback ครั้งยิ่งใหญ่เตรียมขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone เรียกว่าได้เวลาวางสินค้าพักถ่ายแบบสี่สาว Blackpink เตรียมหวนขึ้นจับไมค์ขึ้นเวที Comeback อีกครั้ง ในฐานะราชินี K-POP ค่ะ หลังจากที่มีรายงานข่าวว่า Blackpink เกิร์ลกรุ๊ประดับโลกเตรียม Comeback ปล่อยผลงานใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เรียกว่าทำเอาเหล่า Blink เตรียมรับมือกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของราชินี K-POP อย่างสี่สาว Blackpink ที่ล่าสุดเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันเรื่องกำหนดการที่แน่นอนจากทางค่ายแต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นการโปรโมทผลงานใหม่แล้วค่ะ เพราะล่าสุด Rolling Stone นิตยสารดนตรีระดับโลกได้โพสต์แจ้งข่าวการเผยแพร่คอนเทนต์สุดพิเศษของสี่สาว Blackpink กับทางนิตยสารแล้ว และจะมีบทสัมภาษณ์พิเศษและถ่ายรูปขึ้นปกนิตยสารอีกด้วยค่ะ ซึ่งต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า Rolling Stone นิตยสารทางดนตรีไม่ใช่นิตยสารแฟชั่น ที่สาวๆมักจะไปเป็นนางแบบให้ประจำ ดังนั้นการตีพิมพ์คอนเทนต์ของ Blackpink ในครั้งนี้มันคือการบ่งชี้หรือเป็นสัญญาณเกี่ยวกับผลงานเพลงครั้งใหม่ และเชื่อมโยงกับการ Comeback ของสาวๆอย่างแน่นอนค่ะ และดูเหมือนว่าจะเป็นการส่งสัญญาณถึงการ Comeback ครั้งใหญ่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ Blackpink จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ สาม ที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone ถัดจากวง Spice Girls ที่ขึ้นปกนิตยสารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ และ Destiny Child ในปี สองพันหนึ่ง ค่ะ และหากเป็นไปตามที่หลายๆคนคาดการณ์การขึ้นปก Rolling Stone ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของวงที่จะช่วยเรียกกระแสของ Blackpink ปูทางไปสู่การประกาศข่าวการ Comeback ตามมาในที่สุดค่ะ และด้วยการเป็นวงไอดอล K-POP ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกการกลับมาแบบธรรมดาก็ไม่ใช่สี่สาว Blackpink ค่ะ เพราะ วาย จี จะไม่ปล่อยให้พวกเธอพูดถึงการกลับมาต่อแฟนเพลงอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับการให้สัมภาษณ์และขึ้นปก cover Music Magazine กับนิตยสารระดับโลกอย่าง Rolling Stone ก็ดูจะเป็นเหมือนหนทางที่เหมาะสมกับราชินีแห่ง K-POP มากที่สุดค่ะ ซึ่ง Rolling Stone ก็เป็นแมกกาซีนสำนักงานใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับดนตรี การเมือง วัฒนธรรมสมัยนิยม ซึ่งการที่ Rolling Stone ได้มาโพสต์คลิปนี้ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำที่ชัดเจนว่าสี่สาว Blackpink เธอจะ Comeback ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้ก็ทำให้ข่าวการ Comeback ของสี่สาว Blackpink พุ่งติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วค่ะ และก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรจะทำให้แฟนคลับใจฟูได้เท่านี้อีกแล้วค่ะ กับการกลับมา Comeback ของสี่สาว Blackpink ในรอบหลายปีค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ